ทุกครั้งที่ผม ทำงานศิลปะนะครับก็จะ รู้สึกทุ่มเทด้วยความรักที่ว่า อยากให้งานชิ้นนั้น ออกมาได้คุณภาพแล้วก็ เป็นผลงานที่ดีจนมาทำงานใน รูปแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันลงตัวแล้วเริ่มมีคนชอบเริ่มมาถูกทางที่ว่าทำงานแล้ว รู้สึกคนดูอินกับผลงานมากขึ้นซึ่งผลงานแต่ละช่วงก็จะแตกต่างกันครับแต่ละช่วงเวลาก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบแล้วก็คอนเซปต์ที่เปลี่ยนไปตามช่วงวัย ของงานที่ผมทำแล้วปัจจุบันงานที่ผมทำณตอนนี้ก็รู้สึกโอเคระดับหนึ่งครับซึ่งอยากที่จะพัฒนาผลงานให้ไปในอีกทิศทางหนึ่งที่มันดีขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้นก็พยายามเรียนรู้ ผลงานศึกษาผลงานมากขึ้น พยายามที่จะเรียนรู้กระบวนการความคิดของตัวเราแล้วก็ผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอครับเพื่อที่จะให้ เราเข้าใจกับตัวเราเองแล้วก็โลกที่ มันเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวเราที่เราจะต้องทำงานให้ผู้ชมเขาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ตัวงานที่ผมทำก็เลยมีรูปแบบที่ นำวัตถุพวกของเล่นสิ่งของในวัยเด็กตุ๊กตาหมี หุ่นยนต์หรือว่า รูปทรงที่ ทำให้คนดูเข้าถึงได้ง่ายนำมาใช้ในงาน เพื่อให้คนดูรู้สึกมันซอฟต์แล้วอิน ดึงความน่ารักออกมาให้คนดูรู้สึก ย้อนไปในวัยเด็กหรือว่าคอนเซปต์ที่ผมทำเกี่ยวกับ Inner Child คอนเซปต์ Inner Child ที่ผมต้องการที่จะ พูดถึงจิตใต้สำนึก ในตัวผมในวัยเด็กครับที่ว่า วัยเด็กผมผ่านอะไรมาบ้างพบเจอสิ่ง รอบตัวอย่างไรบ้าง ซึ่ง ผลกระทบตรงนี้ ผมก็เลยนำมาสร้างสรรค์ในงาน ช่วงนี้ของผมครับรูปแบบ เป็นรูปแบบแนว Pop Surreal Pop Surreal คือ แนวที่ศิลปิน จินตนาการ ขึ้นจากความฝันครับนำมาปรุงแต่ง ในความจริงที่ว่าศิลปินพบเจอมาศิลปิน รู้สึกกับสิ่งนั้นมาแล้วก็นำมาสร้างเป็นงานศิลปะทุกครั้งที่ผม ทำก็จะ รู้สึกอินกับผลงานที่ว่าตัวเองถ่ายทอดลงไป ซึ่งอยากให้ผู้ชม เขาอินกับสิ่งที่เราทำ ตัวผมนะครับ ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด ในการที่เราแบบรู้สึกว่ามันมีความหมายในชีวิตก็คือการวาดรูป ทุกครั้งที่ผมรู้สึกเศร้ามีความสุข หรือว่าอยากจะแสดงออกความเป็นตัวเองผมก็จะมักจะวาดรูปครับผมก็วาดโดยที่ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นประกอบอาชีพในปัจจุบันนะครับพอได้เริ่มวาดมันก็เริ่มรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทุ่มเทวาดมาอย่างต่อเนื่องครับ จนผมรู้สึกว่าผมอยากจะประกอบเป็นอาชีพแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้สามารถนำมาเป็นแรงขับให้เราอยากมีชีวิตดำเนินหน้าต่อครับ การเรียนศิลปะเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาก็จะ <laughs> บอกว่าเรียนไปแล้วจบไปเนี่ยจะดำรงอาชีพอะไรจะทำอะไรซึ่งแบบ ตัวผมเองอยากจะเป็นจิตรกรให้ได้อยากที่จะ เรียนศิลปะแล้วมีคนยอมรับมีคนซื้อให้ได้ผมก็จะ present ตรงนี้ ให้กับที่บ้านผมมาฟังตลอดว่าผมอยากเป็นศิลปินนะผมอยากวาดรูปนะผมอยากทำงานศิลปะแล้วแบบมีคนซื้อซึ่ง ผมก็พิสูจน์ตัวเองครับให้ครอบครัวครับเห็นมาปัจจุบันนะตอนนี้ผมก็ทำให้เขารู้ว่าผมดำรงอาชีพนี้ได้แต่คือณหลังจากนี้ในอนาคตผมก็ยังจะทำอาชีพนี้อยู่ก็ยังศรัทธายังมีความหวังยังเชื่อมั่นอยู่ว่า ตัวผมจะทำอาชีพนี้ ให้ได้อยู่รอดได้ครับ ในชีวิตของผมผมก็จะประหยัดจะ อดออมของผมครับเพื่อที่จะดำรงอาชีพนี้ให้ได้ตามเป้าหมายที่ผม วาดไว้ตามแบบอย่างของ ศิลปินที่ผมนับถือที่เขาอยู่รอดได้แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งนั้นด้วยความรักและทุ่มเท ผมคิดว่ามันจะสำเร็จแล้วก็ ถ้าวันนั้น มันอาจจะมีล้มบ้าง มี เป้าหมายที่เราวาดไว้แล้วมันอาจจะเคลื่อนบ้างไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเราก็จะหาอย่างอื่นทำครับเพื่อที่จะอยู่รอดแล้วก็เอารายได้ที่เราอยู่รอด มาทำงานศิลปะ อยู่กับศิลปะ มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกรักและทำได้ดีที่สุด